พี่อ่านหนังสือแล้วพี่เจอ keyword ทองคำว่ะ
มันเป็นยังไงอ่ะ
ตลาดทำเงินที่ใหญ่ที่สุดบน Etsy เลยนะ
พี่กวงรู้ไหมครับมันคือตลาดไหน
ไม่รู้เหมือนกันครับ Etsy ไม่เคยทำเลยครับมันคืออะไรครับ
อย่างพวกสัตว์ประหลาดอะเอเลี่ยน UFO อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำเงินได้ แถมยังเป็น digital product ด้วยนะ
อยากรู้แล้วครับ
ก็มาติดตามตอนนี้กัน เดี๋ยวเอจะเล่าให้ฟัง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ขี้เกียจศาสตร์นะครับเรื่องยากๆเราไม่เคยทำพบกับโฮสคอน
ครับ โค้ชมัตสึโอะครับ
อลิสค่ะ
วันนี้จะคุยเรื่องอะไรดีครับ
วันนี้มอบหน้าที่ให้คุณ host อลิสเสื้อชมพูแล้วกันครับวันวาเลนไทน์
อ๋อใช่ใช่เป็น
เนี่ย
host ผู้หญิงคนเดียว
ตีมาเลยเนี่ย
ครับให้ host อลิสเป็นคนนำทางครับ
ก็วันนี้คลิปขี้เกียจศาสตร์นะคะ ตอนของเอ๋อะรู้สึกว่ามันวิชาการเกิน แล้วทุกคนแบบทั้ง host แล้วก็ทั้งผู้ฟังก็ดูเกรงไปหมด อยากจะทำรายการคล้ายๆคุณจอมขวัญแบบถามตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็สคริปต์นี้นะคะ ไม่ได้ทำด้วย AI ค่ะ
ครับดีแล้วครับ
เป็นสคริปต์ที่
อันนี้ host อลิสคือว่าเราใช่ไหมครับ
ว่าผมวันนี้ผมเขียนมาเองเกินครึ่งครับ
อ๋อเกินครึ่งนะครับ
เออ
พร้อมไหมคะทุกคน
พร้อมครับ
ค่ะ หัวข้อนี้ค่ะ ก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนที่เขาทำงานประจำและเขาก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เขารู้อ่ะมันหาประโยชน์ได้ เวลาที่เราแบบคุยกันกับโค้ชที่เขาก็จะชอบแบบขายความรู้ของตัวเองสิ
อ่า
อืม
พอบางคนที่เขามีความรู้ที่แบบเฉพาะจัดเกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบงงว่าความรู้กูจะขายได้ยังไงวะ
อ่า
เราไม่น่าจะขายความรู้ได้เลยนะ เราก็รู้แค่นี้แหละ เราจะไปสอนใครได้แบบมันเฉพาะจัดอะไรเงี้ยค่ะ โจทย์ของเอกก็คือ ถ้าสมมติเราอ่ะเป็นคนบ่งบงกงกงไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ แต่เราอ่ะไม่อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เราจะเริ่มยังไง อย่างพี่กวง
ผมบอกแล้ว
เริ่มยาวรอแล้ว
ครับมาครับ
อย่างพี่กวงอะค่ะ ปกติถ้านอกจากงาน IM ที่ทำประจำอะค่ะ มีเรื่องอะไรที่สนใจเป็นพิเศษไหมคะ ที่ไม่เกี่ยวกับเงิน ไม่ได้เกี่ยวกับทำเงินเลย
โอ้โหก็มีเยอะอยู่นะ
สักอย่างหนึ่ง
เล่นเกมถ่ายรูปสัตว์
อืม
ถ่ายรูปนกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ตอนนี้ก็มีแบบทำสวน
ของผมเหรอของผมก็เล่นเกมครับเล่นเกม เล่นบอร์ดเกม อืมก็ฟุตบอล อ่าครับประมาณนี้แหละ
ดูบอลอย่างงี้ไหมดูบอล
ใช่ดูบอล
ฟุตบอลหรือว่าเล่นบอล
ไปเตะบอล
ดูบอลครับ
เราคิดว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองทำอะค่ะ มันสามารถที่จะเอาไปทำเงินได้ไหมคะ ถ้าสิ่งที่ตัวเองชอบอะค่ะ
ผมว่าได้นะผมว่าได้นะไม่ว่าจะเป็นเล่นเกม
ครับ
อืม
ถ่ายนก
อ่า
หรือว่าทำสวนอะไรเนี่ยผมว่าทำได้ถ้าจะทำ
ผมก็คิดว่าเห็นด้วยนะคือ
อืม
ถ้าคิดว่าจะไปทำเงินก็น่าจะทำได้
ค่ะ ก็ใช่
ครับ
ถูก
หรือเจอเราดัก
<laughs>
เจอเราดัก
วันนี้เอกก็เลยอยากจะยกเคสหนึ่งมาค่ะแล้วก็ให้ทั้งสองท่านวิเคราะห์ว่าเราจะทำเงินกับสิ่งนี้ยังไงอ่านหนังสือค่ะก็ค่อนข้างเฉพาะทางนิดนึง
อ่า ครับ
ขอไม่พูดว่าหนังสืออะไรก็คือเอกคิดว่าความรู้ของเอกเนี่ยเอกจะลองเอาไปค้นหาใน Etsy ดูแต่ถ้าเกิดสมมติใครทำอะไรอาจจะทำเว็บไซต์หรือว่าทำ SaaS หรือว่าทำอีบุ๊กเหมือนท่านจ่างอะไรเงี้ยค่ะก็ลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองนะคะแต่เคสเนี้ยเอจะ ลองใช้ Etsy ในการ research แล้วก็ในการมุ่งดูว่าเนี่ยกูจะทำอันเนี้ยจะทำบน Etsy เนี่ยจะทำอะไรอะไรเงี้ย ทั้งสองท่านเคยได้ยินตำนานเรื่องบินเดนเดนเมส
ไม่เคยได้ยินแต่บินลาเดน
นะครับผมกำลังจะเล่นเลย
เออ
โดนแย่งมาแล้วไม่รู้เล่นอะไรแล้วทีเนี้ย
บินเดนเดนมันคือเมืองของอังกฤษค่ะเป็นเรื่องราวของฝาแฝดค่ะชื่อแมรี่และอลิซาเสียชีวิตในวัย34นะคะในระยะเวลาไล่เลี่ยกัน6ชั่วโมง
อืม
และฝาแฝดคู่นี้บ้านเขารวยมากพอหลังจากที่เธอเสียค่ะเธอได้มอบที่ดินทั้งหมด5แปลงค่ะให้กับหมู่บ้านก็คือเหมือนกับ charity ให้หมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
รายได้ที่ได้จากที่ดินเหล่านี้ค่ะในการจะปลูกพืชเอ่ยขายเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะถูกทำขนมจะถูกเอารายได้จากตรงนี้ค่ะทำเงิน เวลาได้เงินมาเขาก็จะแจกจ่ายให้กับคนยากจน
อืมอืม
หรือว่าในเทศกาลอีสเตอร์ทำขนมแจกอารมณ์เหมือนกับคืนกำไรให้สังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทำไร่หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆอะค่ะเรื่องเนี้ยดังมากที่อังกฤษเมืองบินเดนเดนเนี่ยค่ะคนก็จะไปเที่ยวกันบ่อยๆเพราะว่าได้ยินตำนานนี้มาค่ะเพื่อที่จะ รับขนมเอ่ยรับเค้กรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเทศกาลอีสเตอร์ แล้วทีเนี้ยสองคนเนี้ยค่ะแมรี่กับเอลิซาเนี่ยค่ะถ้าเป็นเรื่องราวฝาแฝดที่ตายใกล้เคียงกันมันก็เรื่องปกติทำไมมันถึงเป็นตำนานล่ะ
ให้โอกาสโฮสต์มัดครับในการทายครับ
เฮ้ย มันโยนมาอย่างนี้เลย
ครับ
ครับ
ผมให้โอกาสครับ
ผมว่ามันต้องแบบมีคนพบเจอหลังตาย
มีคนพบเจอหลังตายเป็นแฝด
เพราะว่าเป็นแฝด เป็นแบบ
เลยมีความสงสัยอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นผีแฝด
เป็นผีเลย
อ๋อ
อ่าห่วงพื้นที่
make sense make sense
make sense
อ่าก็เลยแบบดังขึ้นมา
ก็จริงๆสองคนนี้ไม่ใช่ฝาแฝดธรรมดาค่ะแต่เป็นฝาแฝดที่ สะโพกกับไหล่ติดกัน
อื
อืมเป็นแฝดสยาม
ม
เป็นแฝดสยามค่ะเธอก็เกิดมาสุขภาพดีแหละค่ะเกิดมาในตระกูลร่ำรวยทีนี้ตอนที่พออายุ34ปุ๊บแมรี่เสียแล้วปกติก็คือฝาแฝดอะฝาแฝดที่ตัวติดกันนะคะเวลาเขาก็จะมีหลายแบบอย่างเช่นเราใช้หัวใจร่วมกันใช้ตับใช้ไตใช้เครื่องในร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ในส่วนของไหล่กับสะโพกเนี่ย
อืม
มันค่อนข้างจะผ่าตัดออกได้ในสมัยนั้นพอแมรี่เสียปุ๊บถ้าทิ้งเอาไว้อะอาจจะตายคู่หมอและครอบครัวก็เลยตัดสินใจว่าจะผ่าตัดเอลิซาออกมาเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะตายด้วยกันแต่ลิซ่าไม่ยอมค่ะเขาบอกว่าเกิดมาด้วยกันก็ต้องตายด้วยกัน
อืม
อืม
อลิซาก็เลยเสียชีวิตต่อมาหลังจากแมรี่เสีย 6 ชั่วโมง เธอก็ได้บริจาคที่ดิน 5 แปลงไปอย่างที่เล่าให้ฟัง Bread and Cheese Land ก็เลยเกิดเป็นตำนานขึ้นมาค่ะ เพราะว่าสองคนนี้เป็นฝาแฝดตัวติดกัน น่าจะก่อนแฝดสยามอีกมั้งก่อนอินจันอีกมั้ง
อืมอืม
อืม
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของเมืองก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดูนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ แล้วสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ทุกผู้คนไปอะค่ะ ผู้คนไปที่เมืองบินเดนเดนและไอ้บินเดนเดนทาวอะค่ะ เพราะว่ามีเค้กค่ะที่เป็นสัญลักษณ์ของสองคนนี้
อืม
ใช่ค่ะ เป็นที่แล้วก็เป็นตำนานด้วยเล่าลือมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คนก็อยากเคยได้ยินแล้วเขาก็อยากจะไปกัน เรื่องหนึ่งก็คือเนื่องจากมันเกิดมาเกือบพันปีแล้วอะค่ะ นักวิชาการบางคนก็บอกว่าอาจจะไม่เป็นเรื่องเค้กก็คือเรื่องไม่จริง
อ่าอ่า
อาจจะเป็นตำนาน อาจจะเป็นตำนานเมือง
อ่าอ่าอ่า
อืม
เพราะว่ามันพิสูจน์ไม่ได้ และเอสัญลักษณ์ที่มีตั้งแต่101มีตั้งแต่ ปี101001เนี่ยค่ะ มันอาจจะเป็นแค่เด็กผู้หญิงแบบยืนใกล้กันเฉยๆสองคนใกล้
อ่า
อืม
กันเฉยๆแต่ว่
ยืนกอดคอกัน
าก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ผู้นักวิชาการเขามองว่าเป็นแบบนั้น ถึงทุกวันนี้พันปีเขาไม่มีใครสนใจแล้วค่ะว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เพราะว่ามันมีการขายของที่ระลึกเอยเป็นเทศกาลอีสเตอร์ที่คนมาแบบเป็นแบบตั้งแต่ปี 1700มั้งคะ
อืม
ก็คือแบบเป็นร้อยปีแล้วอะที่เขาดำเนินนี้มาอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
อืม
เลยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพร้อมกับตำนานเมืองตรงนี้ไป ทุกคนคิดว่าถ้าเอ๋แบบอ่านเรื่องนี้แล้วเอ๋สนใจมาก เอ๋อยากจะลอง <laughs> ทำเงินจากเรื่องนี้ได้ไหมคะ มีวิธีไหนที่จะทำเงินจากเรื่องนี้ได้บ้างคะ
เริ่มที่โฮสคอนเลยครับ
ครับผมก็จะทำอีบุ๊กเล่าตำนานอันเนี้ยครับออกมา
อื
อ่
ม
ขาย
าเอาง่ายเลยนะครับ
ครับแน่นอนครับหรือจะทำเสื้อ POD ครับ
อ่
อื
บิน
า
ม
เดนเดนทาวอะไรทำนองนั้นแต่ถ้าสายผมจริงน่าจะไปทาง digital product มากกว่าคือหนังสือ
อ่า
story เรื่องราวอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นผมผมก็คงเป็น POD แหละครับ
อ่า
Print on demand อาจจะทำเป็นแบบสร้อยที่เป็น ผู้หญิงสองคนเพื่อสื่อถึงวันวาเลนไทน์ถึงความรักครับ
อ
อื
ม
อะไรแบบนั้น
ม ลึกซึ้ง
ถ้ามันมีถ้ามันมีนะ
อืม
<laughs> เออ
ตอนที่เออ่านเรื่องราวตำนานเนี่ยค่ะ ก็คือเออ่านในห้องน้ำตอนที่เอเริ่มต้นอ่ะเอคิดว่าอุ้ยอุ้ยแต่ตำนานนี้น่าสนใจว่ะอะไรเงี้ย เอก็เลยเริ่มจากอันนี้เลย แฝดตัวติดกัน เริ่ม search ใน Etsy เลยค่ะว่าฝาแฝดตัวติดกัน ว่ามันแบบมีขายใน Etsy หรือเปล่า
อ่า
อืม
เออ conjoined twin ภาษาอังกฤษใช่ เจออารมณ์ประมาณนี้ค่ะ เป็นออกแนวแบบประติมากรรมอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งยากไป ก็เลยนั่งคิดอยู่ว่าเราเอ๊ะจะมองแบบเราก็จะเริ่มใช้เทคนิคท่านจางอีกละพีระมิดหงายพีระมิดคว่ำ
ครับ
อืม
ค่ะใช่ค่ะเอกก็เลยพยายามคิดเรื่องนี้ค่ะว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมุติคำว่าฝาแฝดตัวติดกันเนี่ยส่วนมากอ่ะส่วนใหญ่จะตาย <laughs> จะตายตอนคลอดเพราะฉะนั้นอยู่ดีๆเราจะไปทำ ornament หรือว่าจะไปทำ POD เงี้ยอาจจะไม่ค่อยอาจจะ niche จัดอ่ะ niche เกินก็เลยลองไปดูตำนานอื่นพี่กวางบางบอนมีตำนานเมืองไหมคะ
มีใจถึงพึ่งได้ตำนาน
ใจถึงว่า
อ๋อครับ
ครับ
สบายแล้ว
ค่ะ ค่ะแต่ก็เนี่ยค่ะก็เลยนึกถึงตำนานเมืองขึ้นมาที่ออกจากแมสกว่าเรื่องนี้
อ่า
นึกถึงอะไรคะถ้าเกิดเป็นฝรั่ง
Conjuring ครับ
Conjuring Twin ครับ
Conjuring Twin
Amityville Amityville ก็ใช่ Amityville Amityville ก็มีบ้านผีสิง
อ่าอเมริ Blair Witch Project
Blair Witch เมืองไหนคะ Blair Witch Project
ไม่รู้ไม่รู้ดูจำชื่อหนังได้
รู้ได้ว่า
ไอ้พวกนี้ดูแต่
หนังมันน่าดู
เออดูหนังหนังมันดู
<laughs> มันดูน่ากลัว
อ่า
Silent Hill
นั่นมาเกม <laughs> มันไม่ใช่ตำนานเมืองแล้ว
Resident Evil เออมา
ค่ะก็เลยนึกถึงตำนานที่มัน mass ขึ้นมาค่ะทีนี้ก็จะ
อ่า
นึกถึงอะไรไปไม่ได้ก็คือ
ก็อดซิลล่า
ใช่มีโรงแรมด้วย
เออเป็นไงล่ะ
ซิล่า
เออ
มีอะไรอีกวะ
ไม่ใช่ไอตัวคอยาวๆไงคอยาวๆอ่ะ
ยีราฟ
เออยีราฟก็ยาวนะมันมียาวกว่านั้น
ครับ
ใช่ค่ะเมสซี่ค่ะเมสซี่ที่มาอยู่บนสนามฟุตบอล
ไอ้ยไม่ใช่นั่นนะฟุตบอล
ครับ ครับ
ที่อยู่ในแม่น้ำครับ
โรนัล
สกอตแลนด์ไหมสกอตแลนด์ไหม
ไฮแลนด์
ไอร์แลนด์
เรียบร้อยไปแล้วครับ
โอ้
ล็อกอะไรครับล็อกอะไร
ล็อกอะไรครับ
อ๋อสัตว์ประหลาดล็อกเนสไงครับ
Heartrocker
ล็อกเนสอ่ะ
ล็อกไม่รู้จัก
ที่สัตว์ประหลาดที่มันอยู่ในแม่น้ำอะครับที่คนไปถ่ายกล้องติดอะ
อ๋อ ไม่รู้จักครับ
แม่น้ำมันชื่อแม่น้ำล็อกเนสนะครับถ้าผมจำไม่ผิด
ไม่รู้จักครับถ่ายแต่นกครับไม่ได้ถ่ายสัตว์ประหลาดนะครับ
ค่ะ เนสซี่ค่ะเนสซี่
เออเนซี่
เนสซี่
โอเคก็เลยนึกถึงเรื่อง mass อย่างเนสซี่ว่าเราแบบเฮ้ยถ้าเกิดเนสซี่อ่ะคนทั้งโลกอ่ะรู้จักไอ้วินเดนเดนอ่ะอาจจะแบบ
เมื่อกี้มีคนหนึ่งไม่รู้จัก
เบาไป
ผมไม่รู้จัก
พี่กวงเขา
เนสซี่
limited edition อย่าไปอะไรเขามากเลยปล่อยเขาไป ก็เลยเอาเนสซี่
อ่า
ไป search บน
อืม
Etsy เจอแน่นอนอย่างเงี้ยเจอแน่นอน
สรุปเจอไหมครับ
ก็เลยไปเจออันนี้มาค่ะ
อ่า
ที่แบบโอ้โหอันนี้ทำจากเรซินค่ะสำหรับตำนานเมือง Loch Ness Monster
อ่า
ก็ ถ้าใครดูขี้เกียจศาสตร์ประจำก็จะรู้อยู่แล้วว่าเอ๋ชอบอะไรประมาณนี้กดเข้าไปดู รู้ละอ๋อ Loch Ness อ๋อมันมีขายเป็นแบบนี้ด้วย
อ่า
ไอเราจะแบบ passion ด้วยการแบบความชอบของเราโดยเฉพาะเลยเราก็กดเข้าไปดูในร้านเขาค่ะก็จะเจอแบบโอ้โหทุกตัวเลยค่ะ
อ่า
อืม
มี Wendigo มี mermaid มี dragon มี griffin
อืม
มี เมลูซิน่านี่คนมีปีก
อ่าครับ
เซนทอร์ก็มีนี่
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนขยายจักรวาลสัตว์ประหลาด
อ่า
อืม
ตอนแรกเรารู้แค่ล็อกเนส
อ่า
แต่ตอนนี้เราขยายจักรวาลสัตว์ประหลาดละว่าโอ้สัตว์ประหลาดมีอย่างนี้เยอะ
มีเยอะอ่า
เยอะอย่างนี้เลยว่ะตอนแรกคิดไม่ออกว่าอะไรอะไรเงี้ย ถ้า passion เอ๋อะก็คือไอ้อย่างนี้เลยไอ้อย่างนี้เลยคือ passion ของเอ๋แต่ passion กับความขี้เกียจมันไม่สอดคล้องกัน กลับไปดูค่ะว่าไอ้ล็อกเนสเนี่ยหรือว่าไอ้พวกตำนานหรืออะไรอย่างเงี้ยมันขายเป็นดิจิตอลได้ไหม
อ่า
อืม
จ่างก่อนจ่างน่าจะก็ขายเป็นอีบุ๊กได้เนาะ
ก็คงได้ครับก็ ระบายสีก็ทำครับก็ทำก็มีทำอยู่แล้วแบบระบายสี mermaid ระบายสีอะไรพวกเนี้ยมันก็มีอยู่แล้วอ่ะ
ก็ถ้าเกิดเป็น passion เอจะทำอันนี้ค่ะแต่พอเป็นเรื่องดิจิตอลอะค่ะเอก็เลย ไปกดดูเองค่ะว่ามันมีอันไหนดิจิตอลได้อีกก็เลยกดดูไปเรื่อยๆค่ะก็เลยไปเจออันนี้ค่ะ
อ่า
อืม
Loch Ness Monster Spell
spell
มันทำอะไรครับไอ้นี้ เรียกล็อกเนสป่ะคาถาเรียกล็อกเนสผมว่า
คาถาอะไรวะเนี่ย อืม
summon แบบเนี้ยโปเกมอนอ่ะ
ไหนๆก็ไปถึงไฮแลนด์แล้วเนอะไฮแลนด์สกอตแลนด์ละ
เออ
เออ
ใช่
เสียอีกสัก1,800อยากดูล็อกเนสตัวจริง
เออเรียกมันออกมา
เรียกมันออกมา
อา spell ไว้เรียก
เห็น่ปะ ล็อกเนสฉันเลือกนาย
อืม
มี spell ราคา1,800
2,000ค่ะ2,000
อืม
รีวิวแบบมีเยอะด้วยนะ
เออแล้วรีวิวแบบ4 ดาวขึ้นทั้งนั้นเลย
เคยเจอแล้วครับเคยเจอแล้วครับอย่างนี้เหรอ
แสดงว่าใช้แล้วได้ผล
คาถาใช้ได้ผลครับ
เออใช้ได้ผลแน่นอนแสดงมันไม่ได้ขายแค่คาถาล็อกเรียกล็อกเนสหรอกแม่งเรียกได้ทุกตัวในโลกนี้แหละ
โอ้โหเก่งว่ะร้านนี้
ถูกต้องค่ะเข้าไปดูในร้านของเขานะคะ
มีแต่ spell
ก็1,300ก็นั้นอยู่ก็มีเรียกได้เยอะเลยค่ะ Warrior Spirit
เรียกได้ทุกตัว อืม
วิญญาณนักรบ
เออแม่งเรียกได้ทุกตัว
ค่ะแล้วก็ Long Life Spell
เออ Solar Flare Spell เฮ้ยเห็นไหมเจ้าของร้านชื่อแบร์เอ็กครับ
อืม
แบร์วิดโปรเจกต์แล้ว
Blair Witch Project ครับ Inspired by Blair Witch
เอ ออันนี้แบร์เอ็ก
ใช่ค่ะเอไปอ่านรายละเอียดมาค่ะเอก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยไม่เข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคหรอหรือว่าแบบถ้าเกิดไม่เจออะไรจริงๆค่ะมันบอกว่าเรียกวิญญาณสี่วิญญาณแห่งล็อกเนส
อ่า
อืม
สี่วิญญาณ
สี่
อืม
เรียกวิญญาณ
อ่า
ของสี่มันจับต้องไม่ได้
เรียกจิตวิญญาณ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เรียกตัว
แล้วเขาก็มีการ disclaimer ด้วยนะคะว่า product เนี้ยนะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นเพื่อ entertainment
อ่า
อื ม
คือถ้าเรียกไม่ได้
ก็แล้วแต่
ก็
ก็แล้วแต่
แล้วแต่
entertain นะเอออืม
entertain อ่ะ
ก็เพื่อ entertain นะคะคราวนี้ก็มาดูอีกค่ะอันนี้ Alien Abduct Me
อ๋อเรียกให้เอเลี่ยนมาลักพาตัวเราไปเพื่ออะไร <laughs> ลองพี่โกงลองใช้หน่อยครับแล้วบอกด้วยว่าลักพาตัวไปจริงเปล่า
ไอ้แบบนี้ยังไม่แปลกใจเท่าไอ้คนนี้มาให้ดาวนี่แหละ
<laughs>
คือมันโดนไปแล้วเหรอมันโดนเรียกไปแล้วลักพาตัวไปแล้ว
ก็อาจจะเขาอาจจะโดนกัน
แล้วก็กลับมาได้ปล่อยมา
ไม่เอเลี่ยนมาให้ดาวครับ
เอเลี่ยนเป็นคนให้ดาว
เพราะว่าดีมากที่ส่งมนุษย์ไป
อ๋อ
เออคนซื้อก็คือแบบเอเลี่ยนมาให้ดาว
โอ้น่าสนใจนะเนี่ย Low in stock only six left เลยแค่6คนเท่านั้นนะที่
เออ
อืม
แบบ
ที่จะส่งไปได้
เออมีพื้นที่
ไม่งั้น
เอาละ
เลย
ยาจานยานกำลังจะเต็มแล้วค่ะ
ต้องรอ UFO ลำใหม่มาครับ
อ๋อ
อืม
เออ
อ๋อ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 
ค่ะก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะคะว่าเขาขายอะไรบ้างก็จะอารมณ์ประมาณนี้แหละค่ะแล้วเราลองมาดูถึงการขยายตลาดกันอันนี้ว่าเขาก็มี magic อะไรบ้างจริงๆเรื่องเนี้ยเคยคุยกันไว้แล้วตอนที่ดิจิตอลแปลก
อ่าอ่าอ่า
อืม
ๆเป็นการรวมกันระหว่างไอ้ตอนดิจิตอลแปลกๆขายดีเทกับวิธีหา keyword แบบท่านจางนะคะ
อ่า
อืม
อันนี้นะคะเอกก็กดเข้าไปดูก็จริงๆเนี่ยค่ะก็คือกดตัวกดตรงชื่อตรงเนี้ยค่ะ
อ่า
ก็จะเห็นเยอะเลยแล้วเราก็จะดูว่ามันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
Summon a Dragon
อืมเรียกมังกร
Chaos Magic Protection 18,000 นะคะ
เออ18,000เลยนะครับ high ticket นะเนี่ย high ticket นะครับอันนี้ spell เรียกเทพลงมาต้องเป็น high ticket
สุดยอดจริง
spell เรียกเทพแต่ทำไมมึงใช้ AI จินลูก
เมื่อกี้ spell เรียกปีศาจอันนี้เรียกจากขุมนรกมาก็เลยต้องแพงครับ13,000 high ticket
ๆแลหน่อยอืม
แรหน่อยถ้าเรียกที่อยู่บนโลกก็จะถูกหน่อยอะไรเงี้ย ถ้าเรียกมาจากต่างมิติก็จะแพงหน่อย
ผมอยากอ่านรีวิวมันมากเลยที่5 ดาวเนี่ยมันเขียนว่าอะไรกันวะ
<laughs> นี่ครับ
Always good service and effective magic
อืม
from this seller effective magic
I could feel energy clearing immediately ได้รับพลังเลยครับได้พลังนี่เลยครับจะพูดว่าพลังจักรวาล ส่งมา
เอาที่สบายใจ
ถ้าสมมติแบบเราทำแบบหมวดเดียวอันนี้ Etsy case ละกันว่าแบบ
อ่า
ถ้าเราทำหมวดเดียวกันอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบเหมือน link to ไปร้านอื่นได้ในหมวดเดียวกัน
อืม
แล้วก็อันนี้ก็เป็น Haunted Doll ค่ะ
อืมตุ๊กตาผีสิงแอนนาเบล
เย่
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
รับสักตัวไหมครับ
อันนี้เอว่าน่าจะซื้อมาจากของถมนะอุ้ยขอโทษค่ะขอโทษไม่จริงตุ๊กตาผีสิงมีของเป็นของจริง
อืม <chuckles> อ๋อ เออผีสิง
ก็อารมณ์ประมาณนั้นค่ะ
อืม
จริงๆก็ที่ยังเรียก monster
เรียกเทพ
ในตำนานเข้ามาให้เราแบบมีไปก็คือ
อืม อืม
vampire transform ค่ะ
อยากเปลี่ยนร่างเป็นแวมไพร์
อยากเปลี่ยนร่างเป็นแวมไพร์ค่ะ
อยากเป็นอมตะไหมครับซื้อเลยเพราะเราจะกลายเป็นแวมไพร์
ค่ะ
Summoning Spell
มันเริ่มแบบไปเหมือนพวก Clicksure ClickBank อะไรเขาทุกวันแล้วครับ
เนี่ยดูดิเนี่ยรูปก็ AI นะครับ
เออ
เนี่ย
เออรูป AI spell ผมว่า AI ก็ gen มาให้ <chuckles> เออแปลงร่างเป็น werewolf
แปลงเป็น werewolf
อยากเป็น werewolf ไหมครับได้พละกำลังเยอะ
69รีวิว
1,500 บาท เราจะแปลงร่างเป็น werewolf ได้
แต่เขาก็ disclaimer ไว้นะคะว่าเป็นการเพิ่มโอกาส
อ๋อ
unlock the power
ไม่ต้องแปลกใจครับเออแปลงร่างเป็นแวมไพร์
ถ้าแปลงร่างเป็นแวมไพร์อ่ะ
อันนี้ยกนิ้วให้เลยครับคือแต่ก่อนเนี่ยไปดูบนคลิกแบงก์มีพวกแบบคู่มือการเอาตัวรอดจากนิวเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าแปลกนะคู่มือเอาตัวรอดจากพวกซอมบี้ก็ว่าประหลาดแล้วนะอันนี้แม็กประหลาดกว่าอีก
มันเป็นเรื่องของความเชื่อครับ
ใช่ค่ะก็ มันมีจริงทำไมจะมีไม่มีไม่จริงไม่งั้นเขาไม่
อืม
เออ
ขายหรอก
เออไม่งั้นเขาจะทำเป็นหนังเหรอครับ
เมื่อกี้เห็นคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยบอก I am a vampire now
ไหน
ไอ vampire transform spell อะไรอย่างเงี้ย
ไหนวะ
เนี่ย vampire transform spell เนี่ย
เออ
เนี่ยเหรอ
เขาเป็นแวมไพร์แล้วไงครับรู้ได้ไงว่าเขาไม่เป็น
ใช่ค่ะใช่ใช่5 ดาวเลยนะดูดิ
เออ
ชีวิตนิรันดร์
ชีวิตนิรันดร์ในราคา159 บาท
ค่ะ
เออ
ก็แล้วก็อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างของการ ถ้าเราแบบไม่อยากจะแบบ มุแบบอาจจะแบบไม่ มุสาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นการเพิ่มโอกาสการเป็นแวมไพร์อะไรเงี้ยมันดูแบบดูขัดกับศีลห้า
อ่า
แบบคนไทยอย่างเราก็มีอันนี้ค่ะก็คือการทำ personal vampire ก็คือการที่ก็ให้ใส่ชื่อนิสัยตัวเองเข้าไปแล้วก็เอาใช้ AI gen ออกมาแล้วก็ gen เป็นรูปออกมาด้วยนะคะ
อ่า
เป็น
Personalize
Personalize Vampire
personalize vampire เราเองเป็นยังไง
Profile Character Sheet ครับเป็นประวัติตัวละครเราเองที่เราเป็นแวมไพร์
ใช่เป็นเพราะ ใช่เราสร้างตัวละครของเราเองโดยการที่อย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่ต้องไปพร้อมเอง
อ่า
ราคาก็แค่นี้เองก็
ร้อยเดียว
นี่ก็100 เดียวก็นี่
เออ
อันนี้ตั้ง34นะคะ
เจนวางเจนวางครับเจนรูปวาง
เจนวางเจนวาง
ได้แล้วหนึ่งและ100 บาท
อันนี้น่าจะแคนว่าด้วยนะคะ
อืม
<laughs> ใช่ค่ะอันนี้ก็ขยายตลาดค่ะก็คือมีแวมไพร์เอ่ยมี
อยากเป็นตัวอะไรครับ
ยูนิคอร์นเอ่ยอาจจะเป็นเราถ้าเราเป็นยูนิคอร์นเราจะเป็นยูนิคอร์นสีไหน
อาอันนี้พอเข้าใจได้ครับ
เมดูซ่า
สิน
อะไรอย่างเงี้
อันนี้สินค้าพวกนี้พอเข้าใจได้
ย ใช่ใช่ก็คืออันเนี้ยค่ะก็คือถ้าเกิด <laughs> มันขัดกับเราเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เขาเอาไปใช้ในเกมได้ครับ
ใช่ค่ะ
อ
อืม
ใช่
า
มีความใกล้เคียงกับพวกบอร์ดเกมที่เล่นด้วยนะ
ใช่ๆมันก็คือแบบเป็นบทตัวละครสมมุติอะบางคนเขาไม่คิดเองไงครับก็นี่แหละ
อืม
ค่ะ
เออดูดีอันนี้ดูดี
จำสารตั้งต้นของเราได้ไหมคะว่าจากตำนานเมืองตำนานเดียว
อะฮะ ตำนานแฝด
ที่ไม่น่าที่ถ้าเกิดสมมติเราคิดแบบเฉยๆอะไรเงี้ยเราก็อาจจะคิดว่ามันอาจจะไปดูว่าแบบฝาแฝดตัวติดกันไม่มีอะไรแต่พอเราขยายไปมันก็สามารถที่จะมีคนที่เขา
ไปได้เรื่อยๆ
ทำเงินได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ EP เนี้ยนะคะก็อาจจะดูแบบยังดูแบบตลกหรืออะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าอยากจะแบบให้พวกเราลองคิดต่างดูค่ะว่าไอ้ที่เราบอกว่าเราไม่มีความรู้จริงๆเราแบบไม่รู้จะขายความรู้อะไรไม่รู้จะทำอะไรขายอะไรเงี้ยค่ะบางทีมันอาจจะเริ่มจากจุดเล็กๆก็ได้ค่ะอย่างไอ้ตำนานเมื่อกี้เนี้ยเอกก็ หา นั่งอ่านในห้องน้ำ ว่าเอ้ยมีตำนานนี้เอ้ยลองไป search ดูดีกว่าอ๋อไป search ดูอ๋อเป็นฝาแฝดตัวติดกันแล้วก็มา search ใน Etsy ต่อ search ใน Etsy ต่อเอ๊ะมันมีตัวประหลาด มันก็ถือว่าเป็นตำนานเมืองอะไรเงี้ยเราก็เลยลองคิดไปถึงตัวอื่นแล้วเราก็ไปเจอมันก็จะขยายขยายขยายมาเรื่อยๆในสิ่งที่
อ่าอ่า อืม
เราสนใจประมาณนี้ค่ะก็ไม่อยากให้คิดเยอะ
ดีนะครับมันเหมือนเป็นการบ่งบอกว่าจริงๆแล้วคนเราอ่ะมันไม่น่าจะไอเดียตันหรอกถ้าสมมติว่าพยายามเพิ่มอีกนิดนึง
อืม
อืม
เราส่วนใหญ่เราแค่คิดว่าเราไม่มีไอเดียปุ๊บเราก็หยุดแต่อย่างเงี้ยเราไปเจอไอเดียอะไร ที่อย่างที่ผมก็ไม่รู้จักนะแต่ถ้าผมไปต่อเงี้ยไปหาข้อมูลต่อมันก็จะเจอทางไปต่อเองเพราะฉะนั้นใครตันอยู่ก็แนะนำว่าทำอย่างโค้ชอลิสก็ได้เนาะ
อืม
เจอเรื่องอะไรตันๆเอาเข้าห้องน้ำ นะแล้วก็ไปอ่านไปดู นะครับไล่ต่อไปเรื่อยๆ
ของผมเหรอถ้าตันง่ายผมเจอทางแก้แล้วเมื่อกี้กดซื้อ spell ขยายสมองครับ
อ๋อในราคาหลักร้อยเองเนาะ
เออถ้า เออแล้วเราก็
11,000เมื่อกี้
เออเพิ่ม
Unlock Genius
โอ้โห 10,000แต่ก็คุ้มนะ
enchant brain เออ empower น่ามันเห็นยากเลยครับ
เอ อ
ค่ะก็จบแล้วค่ะ EP นี้เป็นแบบอาจจะ EP สนุกนิดหน่อย
อ่าดีแล้วครับ
<laughs> ตื่นเต้นนิดหน่อย
หวังว่าเข้าห้องน้ำคราวหน้าทุกคนจะได้ไอเดียเพิ่มขึ้น
ขี้เกียจศาสตร์เจอกันทุกวันศุกร์
ครับผมแล้วพบกันใหม่ครับ
ครับ
นั่งฟังชิวๆแล้วคิดไปด้วยกัน ไม่ต้องซีเรียสนะ ฟังกันให้สนุกพร้อมลุยออนไลน์ ไปกับขี้เกียจศาสตร์